นานๆทีจะมีคนขอเข้ามานะครับสำหรับนางเอกผิวสีแทนซึ่งเธอเองก็ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเธอแอบไฟแรงนิดนึงด้วยนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นสามีนางเอกของเราเนี่ยเตรียมตัวกำลังจะออกไปทำงานแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็เลยรีบวิ่งมานะครับแล้วก็ได้ยื่นกล่องข้าวให้พร้อมกับอวยพรคุณสามีด้วยนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเที่ยงนะครับสามีนางเอกของเราก็หยิบข้าวกล่องที่นางเอกของเราเตรียมมาให้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้กินนะครับก็มีหัวหน้าเดินเข้ามาทักว่าภรรยาของนายดีมากเลยนะมีทำข้าวกล่องมาให้ด้วยได้ยินเขาพูดกันอายุเขาก็ห่างกันกับนายแต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ภรรยาได้ดีมากเลยนะไอ้คุณสามีนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็แค่ทำกับข้าวเราก็ทำงานบ้านเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละแล้วนายมีแผนแต่งงานกันเมื่อไหร่เนี่ยไอ้คุณสามีนางเอกของเราก็รีบตอบเลยนะครับว่ายังไม่มีแผนเลยครับเราสองคนเพิ่งจะคบกันเองเขาดีขนาดนี้ทำไมนายไม่รีบแต่งงานมีอะไรหรือเปล่าคุณสามีนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับจากนั้นนายหัวหน้าก็เลยได้บอกนะครับว่าสีหน้านายก็ดูเครียดๆนะเย็นนี้เราไปดื่มกันดีไหมจะได้ผ่อนคลายเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเองไอ้สามีนางเอกของเราก็ไม่อยากไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหัวหน้าเป็นคนชวนมันก็เลยปฏิเสธไม่ได้จากนั้นก็เลยได้ตอบตกลงนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนะครับนางเอกของเราก็นั่งรอคุณสามีอยู่แล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบไปเปิดประตูนั่นเลยครับเป็นหัวหน้าพาคุณสามีนางเอกของเรามาส่งนางเอกของเราก็เลยรีบขอโทษเลยนะครับแต่ว่าทางหัวหน้าก็ได้บอกนะครับว่าผมเองก็มีส่วนผิดที่ไม่ได้ห้ามเขาจากนั้นในหัวหน้าก็เลยประคองคุณสามีนางเอกของเราเข้ามานอนตรงโซฟานางเอกของเราก็เลยหาผ้าห่มมาห่มให้นะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับไอหัวหน้าเนี่ยก็จ้องนางเอกของเราอย่างเดียวเลยนะครับแล้วสักพักหนึ่งไอหัวหน้าก็เลยได้พูดขึ้นนะครับว่าสามีเธอชมเธอมากเลยนะเวลาอยู่กับฉันชมไม่ขาดสายเลยนางเอกของเราก็ออกลูกเขินนิดนึงนะครับจากนั้นไอหัวหน้าก็เลยได้บอกนะครับว่าจริงๆเขาก็มีเรื่องอึดอัดใจอยู่นะเพราะว่าคุณเองอายุยังน้อยก็เป็นสาวไฟแรงใช่ไหมเขาเองก็รู้สึกอึดอัดนะครับนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนิดนึงนะครับแต่ว่าทางหัวหน้าก็ได้บอกนะครับว่าคุณไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเช้าวันใหม่สามีนางเอกของเราเนี่ยก็หน้าตึงเหมือนเดิมนั่นแหละครับนางเอกของเราก็เลยถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่าเมื่อคืนผมดื่มหนักไปหน่อยตอนนี้ผมก็ยังปวดหัวอยู่เลยผมขอตัวไปทำงานก่อนนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้อวยพรแล้วก็ได้โบกมือบ๊ายบายไปนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยระหว่างนั้นก็นั่งทำงานอยู่แต่ว่านางเอกของเราก็ไลน์เข้ามาถามนะครับว่าหัวหน้าได้พูดอะไรหรือเปล่าคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับวันนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะมีอะไรหรือเปล่านางเอกของเราก็เลยรีบปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่มีอะไรแล้วพอนั่งทำงานได้สักพักหนึ่งนะครับไอหัวหน้าเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าผมออกไปประชุมก่อนนะจากนั้นทางหัวหน้าก็เลยได้เดินออกไปนะครับส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็นั่งอยู่บ้านนะครับแต่ว่าพอนึกถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็อยากจะหาปูหาปลาซะงั้นแต่ว่าสักพักหนึ่งนะครับก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบไปเปิดนั่นเลยครับเป็นหัวหน้านั่นเองพอนางเอกเห็นว่าเป็นหัวหน้าก็เลยได้ถามว่าเวลางานไม่ใช่หรอคะไอหัวหน้าก็เลยได้บอกว่าผมเป็นหัวหน้านะผมจะออกมาตอนไหนก็ได้นี่ครับคุณรอผมอยู่ใช่ไหมนางเอกของเราก็ปฏิเสธนิดนึงนะครับแต่หัวหน้ามันก็เหมือนจะรู้ทันนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็เตรียมตัวนอนกำลังจะหลับฝันดีแล้วสักพักหนึ่งคุณสามีก็เลยเดินเข้ามาถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า นางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าไม่มีอะไรจากนั้นคุณสามีก็เลยได้เปิดแอนตี้นั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานะครับไอ้หัวหน้าเนี่ยให้สามีนางเอกของเราทำโอทีนะครับพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่านายทำให้เสร็จนะเพราะว่างานนี้มันสำคัญมากทางสามีก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะครับจากนั้นก็เลยได้ไลน์บอกนางเอกของเรานะครับว่าวันนี้ผมน่าจะกลับดึกนางเอกของเราก็แอบดีใจนิดนึงนะครับนานเลยครับหัวหน้าไปหาเองแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าสามีนางเอกของเราก็เคลียร์งานจบไวนะครับก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้จ้าเอกับเหตุการณ์แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ